สวัสดีจ้า เช้านี้ฝนก็ริน ฝนก็ตกรินปรอยๆจ้ะพี่น้อง ยายยุ่นก็ อยู่ เถียงนาตามเดิมล่ะพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องชม ฝนตกรินปรอยๆ ตกรินปรอยๆ ชมผักสวนครัวผักรวมมิตรมีทุกอย่าง มีฮอดสมุนไพร ผัก ขมผักขมใหญ่บ้านบ้านเฮาเอิ้นพี่น้อง อยู่ที่เก่าเวลาเดิมล่ะพี่น้องเถียงนาน้อยดามเพย ตั้งหม้อข้าวไว้แล้วเลย พาพี่พาน้องชม ยายยุ่นบ่มีหยังสิพี่น้องเบิ่งดอกพาชมบักฮุ่งนี่ล่ะพี่น้อง บักฮุ่งปลูกไว้นี่ เป็นหน่วยละสามต้นละพี่น้อง เป็นหน่วยละสามต้นแล้ว ถัดไปนั่นก็เถียง นาน้องชายคอกไก่ น้องชายหลานชาย โอ้ยต้นที่สามก็สมา สำผาแท้หน่วยบ่มีหน่วยน้อยๆหน่วย เข้าไปใต้เถียง ฝนรินฝนย้อย ยังไดน้อ ส้มกบหน่อยไปนำ บ่แม่นน้อยดอกกบพอ กบบ่าวกบพอพันธุ์นั่นล่ะพี่น้อง ฝนตกคือบ่ฮ้องล่ะบัดนี้หึ ฝนตกรินแหม แต่เก่าคือจั่งฮ้องสนั่นอยู่ โอ้ยตื่นมาก็นึ่งข้าวตามเดิมล่ะย่ายูนพี่น้อง จับได้บ่ล่ะโอ้ยฮ้อนตัวนี้ โอ้ยเอาสิเปิด <laughs> ฮ้อนมือฮ้อนมือ พยางอ้อมอ้อมเถียงนาน้อยตามเดิมล่ะพี่น้องเอ้ย เขาเป่าไฟตามเดิมล่ะ ขึ้นไปเขาก็ได้ เอาเอาเอา เอา เขาเย็นอยู่ทั้งเทิง ขึ้นห่มไป พาย่างรอบๆเถียงนาน้อยนี่ล่ะพี่น้อง เอ้า หน่อไม้ไผ่เสียงไผ่หน่อไม้ไผ่น้อยก็ยาวแล้วพี่น้อง เอาไว้เป็นลำแล้ว หน่อใดมันยาวเอาไว้เป็นลำ อ้อมนำข้างเถียงนาน้อยตามเดิมล่ะพี่น้องเอ้ยไปไสบ่ได้ดอกคันฝนย้อยฝนริน หัวเปียกแหน่ก็เป็นหวัดเป็นไอโลด เข้ามาก็กระหม่อมบางคือเด็กน้อยนี่ตั่ว อยู่ในซอกนี่ก็มีหน่ออยู่ตั่วพี่น้อง อื้อข้างในพู้น ออกอยู่ในแท้ อื้อ อีกหน่อหนึ่ง อื้อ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  ปีนลงโพนไผ่เหง้าไผ่ ตัวนี้ก็เป็นลำแล้ว ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ